นี่อยู่ที่ฮอปอินหัวหินนะฮอปอินหัวหินเนี่ยมีทั้งหมด เจ็ดชั้น ชั้นหนึ่งมีประมาณสิบเจ็ดห้อง แล้วถามแม่บ้านแม่บ้านบอกว่า เต็มเกือบทุกวันนะฮะ ค่าห้องเฉลี่ยอยู่ประมาณที่เจ็ดร้อยบาท เต็มทุกวันนะครับเต็มเกือบทุกวันนะ วันนี้ก็เต็มแล้ว นี่เราจองผ่าน Agoda มา จองผ่าน Agoda มาราคาหกร้อยสามสิบเจ็ดบาท นะเป็นเตียงเดี่ยวนะฮะขนาดห้องนี่ประมาณ ยี่สิบตารางเมตรนะฮะ นี่พอเปิดตู้เข้ามานี่เราก็จะ ที่เสียบคีย์การ์ดมีสวิตช์ไฟ อ่าไม่ได้ใช้อะไรมากใช้สีทาเฉยๆกับ ผนังนะฮะ แล้วก็มีหน้าต่างหนึ่งบาน หน้าต่างนี่เป็นบาน fix นะฮะเปิดไม่ได้ฮะ บาน fix นะฮะ ตรงนี้เห็นวิวภูเขาเห็นวิวถนน แต่ว่าฝั่งนู้นอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นวิว เห็นวิวทะเลเองแต่ว่า เรามาเร็วไปแม่บ้านเขาทำไม่ทัน มาเช็คอินเร็วไปฝั่งนี้เห็นทะเล ก็เลยอดเห็นเลย นะฮะมาดูห้องน้ำนี่ห้องน้ำห้องน้ำก็เล่นกระจกสูงขึ้นไปชนฝ้าให้เกิดมิติขึ้นมาแล้วก็ทำ drop drop หนึ่งชั้น drop สองชั้นนะฮะ แล้วมีกระจกกั้นไว้นี่นะฮะ ถือว่าสะอาดสะอ้านถือว่าทำได้สะอาดสะอ้านนะฮะ โอเคเลยถือว่าทำได้สะอาดสะอ้าน เดี๋ยวเรามาดูว่าวิวตรงนี้ เห็นทะเลเป็นยังไง เห็นทะเลไหม โอ้ออกไปได้ไหม อ๋อ นั่นเนี่ยเห็นวิวทะเลเลยไม่กล้าไป โอ้เห็นวิวทะเลด้วยนะ ดูดิ โอเคเลยนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะฝั่งนี้ โอ้เจ๋วเจ๋วมาเร็วไปนิดนึง ถ้ามาช้านี่เห็นได้วิวทะเลนะ